สวัสดีครับ ผมนายธีรภัทร จูทอง รหัส ศูนย์ สาม สอง สอง ชฟ หนึ่ง วันนี้จะมานำเสนอเรื่องการแวคคัมของระบบทำความเย็นกับสารทำความเย็น การแวคคัมคืออะไร การแวคคัมคือกระบวนการดูดเอาอากาศ ความชื้น และก๊าซที่ไม่ควรอยู่ในระบบออกจากวงจรทำความเย็นของเครื่องปรับอากาศ โดยใช้เครื่องปั๊มสุญญากาศ ซึ่งเป็นขั้นตอนที่จำเป็นมากก่อนการเติมน้ำยาแอร์ใหม่ ไม่ว่าจะในกรณีติดตั้งแอร์ใหม่ ซ่อมแซม หรือเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์ ปัญหาผลกระทบที่เกิดขึ้น การมีอากาศและความชื้นคงค้างในระบบแอร์จะทำให้เกิดปัญหาหลายประการ ความชื้นในระบบ กลั่นตัวเป็นน้ำ บวกกลายเป็นน้ำแข็งในวาล์วบวกทำให้ระบบอุดตันอากาศ ออกซิเจนไนโตรเจนขยายตัว หดตัวตามอุณหภูมิ แรงดันผิดเพี้ยน คอมเพรสเซอร์ร้อน ปฏิกิริยาเคมี ความชื้นบวกน้ำมันบวกน้ำยา เกิดกรด ทำลายขดลวด ซีลประสิทธิภาพต่ำลง ระบบไม่เย็น กินไฟมาก คอมเพรสเซอร์ทำงานหนัก ต่อมาจะเป็นเครื่องแวคคัมนะครับ ซึ่งเครื่องแวคคัมจะมีทั้งหมด สอง แบบก็คือ หนึ่ง ชั้นกับ สอง ชั้น อย่างแรกเครื่องแวคคัมแวคคัมหนึ่งชั้น ข้อดี ราคาถูกมาก เหมาะกับงานเบา มีขนาดกระทัดรัด ใช้งานง่าย เหมาะกับงานแอร์บ้านทั่วไป ประมาณ เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู ข้อเสีย ใช้งานเวลานานกว่าในการดูดสูญญากาศ ดูดได้ไม่ลึกเท่า สอง ชั้น อาจไล่ความชื้นไม่หมดในระบบใหญ่มาก ไม่เหมาะกับงานระบบเย็นที่ต้องการความสะอาดสูง เช่น ห้องเย็น เครื่องแช่แข็งอุตสาหกรรม ต่อมาแบบเครื่องแวคคัมแบบ สอง ชั้น เครื่องแวคคัมแบบ สอง ชั้น ข้อดี ดูดได้ลึกกว่าและเร็วกว่า เหมาะกับงานที่ต้องไล่ความชื้นอย่างจริงจัง ให้ระบบสุญญากาศแท้มากกว่า เหมาะกับแอร์ระบบ วี อาร์ เอฟ วี อาร์ วี ห้องเย็น แอร์บ้านที่ต้องการความชัวร์ ข้อเสีย ราคาสูงกว่าปั๊มแบบ หนึ่ง ชั้น อาจมีน้ำหนักมากกว่า ซับซ้อนนิดหน่อยสำหรับผู้ใช้เริ่มต้น ต่อมาจะเป็นขั้นตอนการแวคคัม การใช้งานเครื่องแวคคัมดูดสูญญากาศระบบเครื่องปรับอากาศอย่างละเอียดนั้น ขั้นตอนสำคัญเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีอากาศความชื้นหรือสิ่งปนเปื้อนอยู่ในระบบ ซึ่งจะช่วยยืดอายุการใช้งานของคอมเพรสเซอร์และให้ความเย็นเต็มประสิทธิภาพ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ หนึ่ง เครื่องแวคคัมแบบ หนึ่ง ชั้นหรือ สอง ชั้นก็ได้ อย่างที่สอง ชุดเกจวัดแรงดัน สาม สายน้ำยาแอร์ สาม เส้น น้ำเงิน แดง เหลือง สี่ วาล์วบอลหรือเช็ควาล์วป้องกันน้ำมันไหลกลับ ห้า นาฬิกาจับเวลา ขั้นตอนที่หนึ่งของการแวคคัม หนึ่ง เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม ตรวจสอบว่าเครื่องแวคคัมมีน้ำมันในระดับที่ถูกต้อง มองจากกระจกน้ำมัน ต่อสาย สายน้ำเงินต่อกับพอร์ต low ฝั่งท่อใหญ่ สายแดงต่อกับ high มีถ้ามี ส่วนใหญ่แอร์บ้านใช้แค่ low สายเหลืองต่อกับเครื่องแวคคัม ขั้นตอนที่สอง ต่อระบบสายเกจเข้ากับเครื่องปรับอากาศ ต่อหัวเกจฝั่ง low สีน้ำเงินเข้ากับวาล์วบริการท่อดูด อย่าลืมเปิดหัวเกจน้ำเงินเพื่อให้พร้อมดูด ต่อมาขั้นตอนที่สาม เปิดเครื่องแวคคัม เปิดเครื่องแวคคัมก่อนแล้วค่อยเปิดวาล์วฝั่งน้ำเงินของเกจให้เครื่องแวคคัมทำงานเพื่อดูดอากาศออกจากระบบแอร์ ขั้นตอนที่สี่ ตรวจสอบว่าอากาศมองเกจ มองที่เกจดูดอากาศควรลดลงจนถึงลบยี่สิบเก้า ประมาณลบเจ็ดร้อยห้าสิบ หรือใกล้เคียง ถ้าใช้แวคคัมสองชั้นจะได้รับระดับลึกมากกว่า ขั้นตอนที่ห้า แวคคัมค้างไว้ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาที แวคคัมอย่างน้อย สามสิบถึงสี่สิบห้า นาที สำหรับแอร์บ้าน หากระบบใหญ่หรือเปิดนานไม่ได้ ควรแวคคัม สามสิบถึงหกสิบ นาที ยิ่งแวคคัมนาน ความชื้นก็ยิ่งออกหมด เท่ากับระบบสะอาด ขั้นตอนที่หก เปิดวาล์วและทดสอบการรั่ว หนึ่ง ปิดวาล์วฝั่งน้ำเงินของเกจ สอง ปิดเครื่องแวคคัม สาม ดูเกจวัดแรงดัน เข็มต้องไม่ตีกลับหรือค่อยๆขยับขึ้น หากเข็มดีดขึ้นแสดงว่าระบบมีรอยรั่วหรือความชื้น ทดสอบดูดแรงดันค้างไว้ สิบถึงสิบห้า นาที เจ็ด ขั้นตอนที่เจ็ด ปล่อยน้ำยาเข้า ถ้าระบบไม่มีรั่ว เมื่อแน่ใจว่าระบบไม่มีรอยรั่ว ให้ปล่อยน้ำยาเข้า แล้วเปิดวาล์วถังน้ำยาและไล่อากาศจากสายน้ำยา โดยการคลายข้อต่อปลายสายที่ต่อเข้ากับบล็อกเกจ เปิดวาล์วฝั่งน้ำเงินให้น้ำยาไหลเข้าระบบ ต่อมานะครับจะเป็นเรื่องของน้ำยาทำความเย็นแต่ละชนิด อย่างแรก อาร์ สิบสอง จุดสังเกตถังสีขาว ชนิด สารเดี่ยว ค่าความดันต่ำ สารสารทำลายโอโซนสูงมาก การใช้งาน เหมาะกับแอร์รถรุ่นเก่าหรือตู้เย็นรุ่นเก่า แรงดันใช้งานต่ำประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ พี เอส ไอ อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบห้า องศา สถานะปัจจุบันหยุดผลิตและห้ามใช้งานในระบบใหม่ ข้อดี เติมในสถานะแก๊ส มีความเสถียร ใช้งานง่าย ทำงานได้ดีที่มีความดันต่ำ ข้อเสีย ทำลายชั้นโอโซนอย่างรุนแรง ปัจจุบันถูกแบนเกือบทั่วโลก ต่อมา อาร์ หนึ่งสามสี่ เอ ถังสีฟ้าอ่อน ชนิดสารเดี่ยว การใช้งานเหมาะกับแอร์รถรุ่นเก่า หรือตู้เย็นรุ่นเก่า แรงดันอยู่ระดับปานกลาง แปดสิบถึงเก้าสิบ พี เอส ไอ อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบห้า องศา ข้อดี ปลอดภัยกว่า อาร์ สิบสอง ไม่ติดไฟ ใช้แทน อาร์ สิบสอง ได้ในการใช้งานบางระบบ เติมในสถานะแก๊ส ข้อเสีย ค่า จี ดับเบิลยู พี สูง มีผลต่อโลกร้อน ต้องงดใช้น้ำมัน พี โอ อี ที่ดูดความชื้นสูง สถานะปัจจุบันหยุดผลิตและห้ามใช้ในระบบใหม่ ต่อมา อาร์ หกศูนย์ศูนย์ เอ ถังสีส้มหรือกระป๋อง ชนิดสารเดี่ยว แรงดันใช้งานต่ำมาก สิบถึงสามสิบ พี เอส ไอ อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบห้า องศา ข้อดี เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากที่สุด ประสิทธิภาพดี ใช้งานปริมาณน้อย ข้อเสียติดไฟได้ ต้องใช้ปริมาณน้อยหรือปลอดภัย ต้องใช้อุปกรณ์เฉพาะ การใช้งานเหมาะกับตู้เย็น ตู้แช่ขนาดเล็กในบ้าน สถานะปัจจุบันนิยมมากขึ้น โดยเฉพาะในยุโรปและเอเชีย เติมในสถานะแก๊ส ต่อมา อาร์ สองสอง ถังสีเขียวอ่อน ชนิดสารเดี่ยว แรงดันอยู่ในต่ำถึงปานกลาง หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบห้า พี เอส ไอ อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบห้า องศา ข้อดี มีประสิทธิภาพสูง ใช้งานทนทาน ใช้กันแพร่หลายในแอร์บ้านรุ่นเก่า ข้อเสียทำลายโอโซนเล็กน้อย ไม่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม การใช้งานเหมาะกับแอร์บ้านรุ่นเก่า เครื่องเย็นเชิงพาณิชย์ สถานะปัจจุบันถูกยกเลิกผลิตในหลายประเทศ รวมถึงไทยตามข้อตกลงของมอนทรีออล และเติมในสถานะแก๊ส ต่อมา อาร์ สามสอง ถังสีน้ำเงินเข้ม แต่ในภาพที่เอามาสีจะอ่อนหน่อย ชนิดสารเดี่ยว แรงดันใช้งานปานกลางถึงสูง ร้อยห้าถึงร้อยยี่สิบห้า พี เอส ไอ อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบห้า ข้อดี มี จี ดับเบิลยู พี ต่ำกว่า อาร์ สี่หนึ่งศูนย์ เอ ประสิทธิภาพดี ประหยัดพลังงาน ข้อเสียติดไฟเล็กน้อย ต้องติดตั้งโดยช่างที่มีความรู้ การใช้งาน แอร์บ้านรุ่นใหม่ อินเวอร์เตอร์ แอร์เชิงพาณิชย์ขนาดกลาง สถานะปัจจุบันกำลังเป็นมาตรฐานใหม่แทน อาร์ สี่หนึ่งศูนย์ เอ เติมในสถานะของแก๊ส อย่างสุดท้าย อาร์ สี่หนึ่งศูนย์ เอ ถังสีชมพู ชนิดสารผสม แรงดันใช้งานสูง หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ พี เอส ไอ อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบห้า องศา ข้อดีประสิทธิภาพความเย็นสูงกว่า อาร์ สองสอง ไม่ทำลายชั้นโอโซน ข้อเสีย ค่า จี ดับเบิลยู พี สูง มีผลต่อโลกร้อน แรงดันสูง ต้องใช้อุปกรณ์เฉพาะ การใช้งานเหมาะกับแอร์บ้าน แอร์สำหรับงาน อินเวอร์เตอร์ เครื่องทำความเย็นเชิงพาณิชย์ สถานะปัจจุบันยังไม่ยังใช้อยู่มาก แต่เริ่มเปลี่ยนเป็น อาร์ สามสอง เติมในสถานะของเหลว ขอจบการนำเสนอเท่านี้ ขอบคุณครับ